สวัสดีค่ะ สวัสดีมนุษย์ HAYDAY ทุกๆคนนะคะ จะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีง่ายๆ เป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับวิธีแก้ไขฟาร์มนะคะ หรือสำหรับคนที่ต้องการที่จะแก้ไขฟาร์มโดยการเก็บของลงไปทั้งหมดนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้วิธีนี้ว่าทำยังไง หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้ไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆบางคนที่เขายังไม่รู้นะคะ แล้วพี่เนี่ยก็จะมาสอนเป็นทริคเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ ว่าเราจะแก้ไขยังไง และก็จะเก็บของลงไปแบบไหนนะคะ แล้วของพวกนั้นที่เราเก็บลงไปเนี่ยจะหายไหม ขอบอกตรงนี้เลยว่าไม่หายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะ วิธีที่เราจะทำก็คือให้เรากดที่ลูกศรที่ชี้สี่ทิศข้างล่างขวามือขวามือนะคะ ข้างบนเลขห้าตรงนี้กดเข้าไป จากนั้นนะคะ เราจะเห็นคำว่าผังที่หนึ่ง ผังที่สอง และผังที่สาม ผังที่สองเนี่ยจะเป็นผังที่เราใช้งานอยู่ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเห็นว่ามันมีผังที่ใช้งานอยู่นะคะ กำลังใช้งานเห็นใช่ไหม นั่นคือฟาร์มที่เรากำลังเล่นอยู่ ส่วนผังที่หนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนั้นที่เราสร้างไว้ แล้วก็จะมีผังที่สาม เหตุที่เราจะมีหนึ่ง สอง สามนี้ได้เนี่ย เราต้องทำการปลดล็อกโดยการใช้เพชรนะคะ เราถึงจะมาแก้ไข จะมาเล่น จะมาตกแต่งบันทึกไว้วันหลังมาทำใหม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนผังที่หนึ่งที่ขึ้นเครื่องหมายตกใจอยู่นั่นก็คือ เดี๋ยวค่อยมาบอกทีหลังแล้วกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีคัดลอกผังนะคะ ซึ่งเราจะสามารถนะคะ คัดลอกมาวางที่ซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ เห็นไหมวางที่นี่วางที่นี่ เมื่อเรากดวางปุ๊บ เห็นไหมคะ พี่จะคัดลอกมาเพื่อทำให้ดูว่าการเก็บของนั้นเก็บยังไงนะคะ เราจะเห็นกล่องลูกศรชี้ขึ้นและชี้ลง เห็นไหมคะ ขวามือล่างสุดลงชี้ขึ้นหมายถึงของที่เราจะมาแต่ง ชี้ลงหมายถึงเราจะเก็บของทั้งหมดลงมานะคะ เห็นไหม เมื่อเรากดที่ใดที่หนึ่งมันก็จะเก็บของลงมาให้เรานะคะ เดี๋ยวพี่จะทำการเก็บ อืม เก็บอะไรดีล่ะ เก็บอะไรก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะเก็บลงไปให้เราหมดเลยนะ เก็บลงไปหมดเลยจริงๆ เห็นไหม ตอนนี้พี่เก็บต้นไม้ออกไปหมดแล้วนะคะ นี่เก็บของแต่งด้วย ไอ้ข้างบนนั่นน่าจะเป็นพวกฟาร์มแกะฟาร์มแพะอะไรต่างๆนะคะ กดเก็บปุ๊บมันก็จะเก็บ เก็บไปหมดเลยนะคะ หมดเลยจริงๆ เมื่อเราโอเคก็ให้เรากดเครื่องหมายถูกต้องนะคะ ถ้าเราไม่โอเคเราก็แค่กากบาทออกไปทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ ส่วนลูกศรชี้ขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเก็บมาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่มีการหายไปแต่อย่างใด และฟาร์มที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันนี้ ก็ไม่ได้หายไปแต่อย่างใด เพราะเราคัดลอกฟาร์มนี้มานะคะ ใครจะไม่คัดลอกก็ได้นะคะ ใครจะตกแต่งใหม่หรือว่าจะเก็บจะอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนใครที่เล่นฟาร์มอยู่นะคะ แล้วก็ไปเผลอกดแล้วก็คำว่าเก็บนะคะ แล้วมันก็จะหายไปใช่ไหมของชิ้นนั้น ซึ่งมันไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันก็จะอยู่ในกล่องที่เป็นของเรานะคะ ให้เราไปค้นหาดูนะคะ ในของแต่งนะ มันไม่หายไปไหนค่ะ ของทุกอย่างที่เราซื้อมาจะไม่หายนะคะ จะยังอยู่ที่เดิมของเราอยู่ดีนะคะ อันนี้พี่ก็คือแบบกดกากบาทออกมา มันก็จะไม่หายไปนะคะ เพียงแค่จะเข้าไปเก็บให้ทุกคนดูนะคะ ว่าวิธีเก็บของขึ้นลงเนี่ยเก็บยังไงนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เก็บใหม่ อ่ะ เก็บ เก็บของแต่งไปเมื่อกี้ของแต่งก็ยังจะอยู่ที่เดิมนะคะทุกคน เก็บอะไรไปมันก็ยังจะอยู่นะคะ มันก็จะขึ้นหนึ่งหรือสองหรือสาม เรามีกี่ชิ้นก็จะขึ้นอยู่ตรงนั้นให้เราดูนะคะ สำหรับคำถามที่ว่าของที่เราเก็บไปเนี้ยจะหายไหมนะคะ ขอบอกว่าไม่หายนะคะทุกคน แล้วก็วิธีเก็บวิธีแก้ไขผังนะคะ หวังว่าทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วก็เข้าใจแล้วนะคะว่าเราทำยังไงกันนะคะโอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการแต่งฟาร์ม หรือว่าออกแบบฟาร์มใหม่ๆของตัวเองนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายอ๋อ เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวจะขอสอน เอ่อฟาร์มที่ขึ้นเครื่องหมายตกใจนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรถึงขึ้นเครื่องหมายตกใจแบบนั้นนะคะ มา มากันเลยนะคะ นี่นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ผังที่หนึ่ง แล้วเราสังเกตไหม มันจะมี แปดร้อยสี่สิบเจ็ด อยู่มุมขวามือด้านล่างที่มีลูกศรชี้ขึ้น นั่นก็คือของที่เรานะคะ ยังไม่ได้เอามาตกแต่ง มันก็เลยขึ้นเครื่องหมายตกใจเพื่อที่จะเตือนเราว่าคุณยังไม่สามารถที่จะใช้ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มปัจจุบันได้ ถ้าคุณอยากใช้เนี่ย คุณก็ต้องเอาของทั้ง แปดร้อย ชิ้นเนี่ยมาวางให้หมดก่อนแบบนี้นะคะ โอเคไหม หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบแต่งฟาร์มทำฟาร์มอยากเก็บของขึ้นลงเอาเข้าเอาออกนะคะ หรือว่าคนที่มีไอเดียดีๆเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค ไปจริงๆแล้วนะคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่ไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็ให้คอมเมนต์ถามมาได้นะคะ แต่หวังอยู่ในใจลึกๆว่าทุกคนต้องเข้าใจนะคะ ต้องเข้าใจว่าทำยังไงนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ก่อนจะออกไปไหนเนี่ย ใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ เป็นไปได้ก็ไม่ต้องออกจากบ้านเลยดีกว่านะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ